อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ครับวิชาตัวเบาครับผมอ่าเพราะอะไรครับตอนนี้ครับที่เป็นกระแสนะครับ เพราะว่าบันไดตอนนี้โอ้โห นี่เกือบหัวเข่าผมเลยนะ เวลาก้าวขึ้นเนี่ยโอเคถ้าเป็นคนปกติธรรมดาก็สามารถที่จะก้าวขึ้นลงได้ครับ แต่ถ้าเป็นคนสูงอายุหรือเด็กขึ้นลงลำบากครับผม เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นรถตัวไฮบริดเนี่ยมันจะสูงกว่ารถเดิมธรรมดาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ มันก็เลยทำให้เนี่ยโอ้โหเข้าหัวเข่าผมเลยนะ ในเรื่องของการใช้งานเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยขึ้นลงลำบากแล้วผู้สูงอายุแขนขาอ่อนแรงนะครับผมก็อันตรายเหมือนกันนะครับผมอ่ะเพราะอันนี้ก็เจอมากับตัวเองแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้บันไดก็ที่ Godtowa มีให้เลือกหลายแบบเลยนะบันไดนะครับ จะเป็น part แท้โตโยต้าหรือ part สำนักแต่งต่างๆนะครับ ของตัวบันไดนะครับ ก็มีให้เลือกเหมือนกัน ยังไงใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของ Alphard Vellfire ก็ลองโทรปรึกษา Godtowa ดูครับ เรายินดีให้บริการครับ เกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire